ซอยหลังมือแล้วนะ ทีนี้การแบ่งตรงเนี้ย เพื่อให้รู้ว่าช่อแต่ละช่อที่เราจะคีบมันต้องชัดเจน นะคะ นะ ก็คือ หลักการซอยแบบมาตรฐานก็คือซอยทรง อ่าดี ซอยทรงพี่นั่งก่อนค่ะ ซอยทรง
หรือเปล่าไม่รู้มันไม่ปิดหรือมันนี่
ฮะ
ไม่ปิดหรือเปล่า
นั่งรอเลย เอาน้ำให้ดูซอยนะทรงมาตรฐานคือต้องจับกลีบรอบส้ม กลีบส้มรอบหัวนะแต่แต่ก่อนจับ จับกลีบเราจะต้องรู้ว่าการกรีดผมอ่ะกรีดยังไงนะแต่ละช่อหนาประมาณเท่าไหร่ ประมาณนี้ นะกลีบส้มก็ที่เราจับแบบนี้แหละซอยหลังมือนั่นแหละนะคะแต่ก่อนที่จะตัดซอยอ่ะ ขอ นะแบ่งนะจะครูแบ่งแบ่งประมาณการจับอย่างเงี้ยช่อหนึ่ง ประมาณนิ้วได้ไหม เอออย่างเงี้ยนะ โดยจุด center อยู่ตรงกลางหัว อันนี้แสกกลางก็ตรงนี้ถ้าแสกข้างก็กรีดลงมายาว นะคะเอาแสกกลางก่อนอย่างเงี้ย ให้แบ่งเนี้ย ให้ดูนิดนึง ไล่มา จากขวามาซ้ายซ้ายมาขวาได้แต่เวลาทำงานจริงห้ามแบ่ง เนี่ยเวลาแบ่งเราก็จะจับแบบเนี้ย จับมารอบเลยนะคะ แต่เวลาแบ่งก็ไม่ไม่ให้ติดกิ๊บนะหรือถ้าใครจะเริ่มต้นฝึกติดก่อนก็ได้เพราะว่าบางคน ผม ผมยาวแล้วมันเกะกะ นะคะ ดังนั้นช่อช่อตรงนี้หนาเท่านี้ตรงนี้ก็ต้องหนาเท่านี้บางคนช่อตรงนี้หนาเท่านี้เอานี่มาเนี่ย กว้าง นะหัว นิดเดียวปลาย กว้างเชียวเงี้ยก็ต้องการดูนะคะดูว่า มันจะต้องเสมอกันนะนะคะ ไล่มา ไล่มาให้รอบ นะคะปึ๊บ นะคะ ไล่มา สองช่อสามช่อไล่มา ปึ๊บมานะแล้วก็ไล่มาเหมือนกันก็คือเอานิ้วชี้อะ ทิ่มไว้ นิ้วชี้ รอไว้ รอไว้แบบนี้ นะคะ ไล่มา เพราะบางคนกรีดมาเท่านี้เลยอันเท่าบ้านเลย นะคะ พอเสร็จแล้วผมมันกระเด้งกระดอนหมดเพราะนั้นเวลาที่กรีดต้องนึกถึง ด้านบนกับด้านล่างให้มันเท่ากันด้วยถ้าด้านบนอ่ะกรรไกรมีไหมของใครมีบ้าง เอาของใคร